สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้ใกล้วันแม่แล้วนะคะ คุณครูเหล่นมีนิทานมาฝากเด็กๆนะคะ นิทานเรื่อง เด็กดีของแม่ เรื่องโดยคุณครูสมศรี วงษ์มณฑล ภาพโดยคุณครูรุ่งโรจน์แสงพันธ์ ที่หน้าเสาธงตอนเช้าของโรงเรียนแห่งหนึ่ง คุณครูกำลังประกาศให้รางวัลนักเรียนดีเด่น ซึ่งได้แก่พี่น้ำหวาน คุณครูให้พี่น้ำหวานเล่าถึงความดีที่ปฏิบัติ ให้แก่เพื่อนในโรงเรียนฟัง เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี พี่น้ำหวานเล่าให้ฟังว่า เด็กดีของแม่ ใส่บาตรตอนเช้า ขอพรให้คุณแม่ เด็กดีของแม่ ก่อนไปโรงเรียนยกมือไหว้ สวัสดีคุณแม่ เด็กดีของแม่ ไม่ดื้อ ไม่ซน เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณแม่ เด็กดีของแม่ตั้งใจเรียน นำรางวัลมาฝากคุณแม่ เด็กดีของแม่ ขยันการงาน ช่วยเหลือคุณแม่ เด็กดีของแม่ทำแต่ความดีไปฝากคุณแม่ เด็กดีของแม่ยามแม่เจ็บป่วย ช่วยพัดให้คุณแม่ เด็กดีของแม่ก่อนนอนทุกวัน กราบไหว้คุณแม่ เด็กดีของแม่ วันแม่ปีนี้ นำดอกมะลิกราบไหว้คุณแม่ เพื่อนๆทุกคน ต่างตบมือให้รางวัลในความดีที่น้ำหวานได้ทำ วันนี้น้ำหวานก็ได้รางวัลแห่งความดีไปฝากคุณแม่อีกแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราลองมาทบทวนคำถาม นิทานท้ายเรื่องกันนะคะ เด็กๆดูภาพแล้ว ลองบอกเพื่อนๆกับคุณครูนะคะว่าภาพไหนที่แสดงถึงความดีที่เด็กๆควรปฏิบัติ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ และพบกันใหม่นิทานเรื่องหน้านะคะ